ทาหรือไม่ทา เริ่ม ทาหรือไม่ทา
ชา
ทาหรือไม่ทา
ทา
ทาหรือไม่ทา
ไม่ทา
ทาหรือไม่ทา
ทา มีเสียง
ทาหรือไม่ทา
ทา
ทาหรือไม่ทา
ทา
โอ้ยน้ำลาย
<laughs>
โอ้ยน้ำลายไหลอ่ะ
ว้าว โอเค เปิดตาได้เพื่อน ว้าว enjoy ครับ
ว่าจะปิดฝา
ป้า ลองมือลองมือ
มองนะ
ห้ามดูไส้นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดี
อย่าบอกนะ
มัสตาร์ด
ถูกไอ้เหี้ยเลยกู
เฮ้ย เหมือนแฮมเบอร์เกอร์
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง วาซาบิ
คุณพูดผิดนะ คือผิดนะ
วาซาบ
วาซาบิเหรอ
โอ้
ถูก
ร้อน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 
แม่งปิ้นออกมาเลย มึงวางแล้วกูก็กินต่อมึงถ้ามึงตอบถูกอ่ะ
พริกเผา
เพชร เหลืออีกสองข้อเท่านั้นนะ
ปลากระป๋อง
ถูก
เป็นใจ แป๊บหนึ่งนะ
ไอ้สัส
มันมันขึ้นบอกอร่อยอร่อย
มันอร่อยเว้ยคำแรกอ่ะ
เอาละตรงนี้แหละ
ช่วยด้วย
โยโย โย